นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอถิมายะ
เอถิมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กะปนะ
กะปนะ
คิริสมิง ปะพะเต มหากัสสเปนะ หาปิตังพุทธปุรังพระธาตุงศิรสานมามิ สุวรรณ ราชตังรัตนังปณีตังพุทธปุรังพระเจติยังอหังวันทามิสัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โคนสเมกบูรพาจารย์พระพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตานาคาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายหาบอกชื่อเราด้วยบอกชื่อเจ้าภาพที่ไปญี่ปุ่นด้วย
ไม่รู้จักชื่อ
เออไม่รู้จักชื่อ เทวดาส่งสีได้แล้ว อาว่า ได้มีโอกาสมีเวลา อนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ห้ารูปในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ร่วมในพิธี และเจ้าภาพเดินทางไปต่างประเทศแล้วทุกท่านทุกคนทำบุญในวันนี้ขอให้ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา เพราะเข็นเวรภัย หายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันก็ให้เคลื่อนเพราะเดือนก็ให้คลายเพราะปีก็ให้หายหายลับดับไปมีโชคมีชัย ที่สมควร มนุษย์จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันอิมานิมะยังพันเตภัตตานิทายธรรมานิจตุปัจจยานิ สัปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยัมสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิทายธรรมานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายได้กล่าวนามไปแล้วได้น้อมนำมาแล้วซึ่งภัตตาหารเครื่องไทยธรรมพร้อมจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารเครื่องไทยธรรมจตุปัจจัยของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสอยู่ในช่วงต้นปีใหม่เป็นมงคลอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มีส่วนมารับอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ อ่าถวายเอาครอบครัวจีนครอบครัวแม่ครอบครัวญาติพี่น้องอยู่ไหนเลย
อ่าน้องยินไหม
อยู่ไหน
ค่ะอยู่นี่ก็ อันนี้เป็นป้าค่ะขารอด ขารอด
บอก
ป้าของเกียงไก่
อยู่
เป็นพี่สาว
ลาแกบอก
แต่ก่อนอยู่พัทยา
อยู่พัทยา
นี่ย้ายมาอยู่นี่แล้ว คนลงคนละ
เอาจีนครับไม่ออกเจ้าจับตอนกันอยู่ทั้งคู่ของของมันบอก ก็หาคนพอดีอ่ะ
คนละอันพอดี
อาจีนมาจีน
นี่ไงของน้องยีนตรงโน้น
นี่ของเจ้าอยู่นี่เออมามา พี่เตอร์พี่โตถวายเลยบอก
ถวายหมดเลยค่ะ
อ่าคุณยางเนาะ
ถวายทุกอย่าง
เออ ครอบครัวกับผมมีพี่โตใส่กับจังมาบูชาไป จะมายืมไปใส่อาหาร
ไม่เป็นไรค่ะที่
เออเพราะว่ามันหลาย มันสิล้นทุกปีแม่นบอก คิดว่า
ยินไหม
อาเตรียมตรวจน้ำ
อ่ะของคุณป้าอ่ะน้องจีนไม่ไม่ไม่
ไม่ควรเลยครับ
ไม่กวดเลย
คุยกัน
ไม่ควรเลยครับ
เอาเลย
เอาอะไรเอาใบขามใส่กระเป๋าคนละเล็กคนละน้อยมียังแก้ยัง
ด้วยกัน บอกพี่บอก
แก้ยัง ใบบักขามใส่แก้ยัง
ป้องกันกระเพาะซื่อๆครับ
เอออย่าร้องอย่าอย่า
ออกเลย
มันสงสัยตลอดไปเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมจตุสเปปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา วิวาจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเอคายโกภวะวิวัฒนาสิเรสเนจังโวตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังยันจะโคตะเกนะเนนะสังฆเมสุปฏิทิตังนิคานาตังยาสทานาโสอุปกปติโสยติตัมโมจายังเนตาเสโตเตนะโพจาจักตาอุลาลาภาลัญจะเวโกนามาโนปฏินาตุเอปุญญาปสุตังอนัตปันเตภวะโตสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทววันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสเท ภวันตุเต น้ำสาม